แผลติดเชื้อเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
แผลจากการผ่าตัดแล้วติดเชื้อเนี่ยเราแบ่งง่ายๆคือเป็นแผลติดเชื้อจากงานผ่าตัดกับที่ไม่เกี่ยวกับการผ่าตัดเนาะจากการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะอาจจะเป็นข้อบกพร่องของสถานพยาบาลนั้นๆได้เช่นเครื่องมือไม่สะอาดพอหรือแม้กระทั่งในกระบวนการการทำอาจจะมีการปนเปื้อนอะไรจากเครื่องมือหรือบุคคลที่ทำซึ่งตัวนี้แสดงอาการให้เห็นภายในเจ็ดวันสิบวันแล้วก็รู้แล้วแล้วก็จะต้องสงสัยแล้วว่ามันเป็นผลจากจากกระบวนการผ่าตัดซึ่งทางคลินิกเราเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีพอเกี่ยวกับการนึ่งอุปกรณ์แม้แต่ตัวแพทย์พยาบาลผู้ช่วยแพทย์ที่อยู่ในห้องผ่าตัดเราดูแลดีที่ผ่านมาที่หมอทำก็ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องแผลติดเชื้อจากการผ่าตัดนะครับส่วนอีกกรณีนี้คือติดเชื้อที่หลังการผ่าตัดปัญหาที่จะเจอได้บ่อยๆเช่นบางทีคนไข้กลัวการทำแผลทำไม่ถึงมันก็ทำให้ไม่สะอาดพอก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้แผลอาจจะโดนน้ำเพราะว่างานดึงหน้าดึงอะไรเนี่ยเราห้ามสระผมช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งซึ่งบางทีคนไข้ก็ทนไม่ได้เนาะไปพลั้งเผลอโดนซึ่งตอนนี้มันก็จะแสดงอาการให้เห็นอาจจะไม่ได้ทั้งหมดอาจจะเป็นบางจุดของรอยแผลซึ่งถ้าเป็นพวกนี้ก็มาพบแพทย์ก็ดูแลแก้ไขให้ได้ครับไม่ได้ยากอะไรเนาะ